หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 จัดการประชุมหารือคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ก่อนการประชุมร่วมกับคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาครั้งที่ 53 แห่งที่ 2 ปี 2559 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับหน่วยงานสถาบันการศึกษา จัดงานมหกรรมดนตรีอัครศิลปินเฉลิมพระเกียรติ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมเวทีเสวนาความหวังและอนาคตของการปฏิรูปท้องถิ่นไทย และเข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ครั้งที่ 60 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาวรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมเวทีเสวนา ความหวังและอนาคตของการปฏิรูปท้องถิ่นไทย และเข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ครั้งที่ 60 ค่ะ ที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมการเสวนาเรื่อง ความหวังและอนาคตของการปฏิรูปท้องถิ่นไทย ของคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น สภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยมีพลโทชาญชัยผู้ทอง สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประธานกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานเปิดการเสวนา ซึ่งในช่วงเช้ามีปาฐกถาพิเศษเรื่อง การปกครองท้องถิ่นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยศาสตราจารย์ ดร.สุภชัย ยาวะประภาส กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ และศาสตราจารย์ ดร.ชาติชาย ณ เชียงใหม่ และปาฐกถาพิเศษเรื่อง ปัญหาและข้อขัดข้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผ่านมา และช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มการเสวนาออกเป็น 4 กลุ่มประกอบด้วย 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด 2. เทศบาล 3. องค์การบริหารส่วนตำบล 4. ท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ซึ่งแต่ละกลุ่มได้ทำการรวบรวมและสรุปประเด็นของแต่ละกลุ่ม และส่งตัวแทนเพื่อชี้แจงประเด็นการนำเสนอ แก่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ จากนั้น ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด อนุกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ครั้งที่ 60 ในคณะกรรมาธิการการขับเคลื่อน การปฏิรูปประเทศ ด้านการปกครองท้องถิ่น สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ โดยมีนายธวัชชัย ฟักอังกูล ประธานอนุกรรมาธิการเป็นประธานการประชุม และมีนางนินนาถ ชลิตานนท์ ประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการปกครองท้องถิ่น สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ ที่ห้องประชุมคณะกรรมาธิการ 206 อาคารรัฐสภา 2 กรุงเทพมหานคร ในที่ประชุมได้พิจารณาศึกษาแนวทาง การจัดทำกฎหมายลำดับรอง ซึ่งออกตามร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับหน่วยงานสถาบันการศึกษา จัดงานมหกรรมดนตรีอัครศิลปินเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ห้องประชุมวิทยาลัยนอร์เทิร์นอำเภอเมืองจังหวัดตาก นายวสันต์ชำนาญจุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงานมหกรรมดนตรี อัครศิลปินเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก งานมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ และพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี โดยภายในงานจัดให้มีพิธีถวายพระพร การแสดงดนตรีไทย ดนตรีพื้นบ้านของเรา ศิลปินจังหวัดตาก การจัดนิทรรศการ และการประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของเยาวชน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีความอัจฉริยะ มีความสามารถพิเศษทางด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรีไทย ด้านการแสดงต่างๆ มารวมตัวกัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 จัดการประชุมหารือ คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นก่อนการประชุมร่วมกับคณะกรรมการชายแดนเมียนมาครั้งที่ 53 แห่งที่ 2 ปี 2559 ค่ะ ที่ห้องประชุมวชโรภาสหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 พันเอกไมตรีชูปรีชา รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 เป็นประธานการประชุมหารือคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ก่อนการประชุมร่วมกับคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาครั้งที่ 53 แห่งที่ 2 ปี 2559 โดยมีส่วนราชการในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเข้าร่วมการประชุม เพื่อเตรียมข้อหารือในการประชุม โดยมีสาระข้อหารือประกอบด้วย เรื่องที่ฝ่ายไทยขอแจ้งให้ทราบในปี 2559 ถึงปี 2560 ฝ่ายไทยจะดำเนินการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ตามโครงการป้องกันการสูญเสียดินแดนฝั่งแม่น้ำชายแดนระหว่างประเทศ อันเนื่องมาจากภัยธรรมชาติ เพื่อความมั่นคงจังหวัดตากจำนวน 2 โครงการ ความร่วมมือในการจัดการระบบบริหารสุขภาพความร่วมมือ ในการเฝ้าระวังโรค การใช้บัตรผ่านแดนหรือบัตรผ่านชั่วคราว สถานการณ์ยาเสพติดบริเวณพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตาก และจังหวัดเมียวดี การทิ้งขยะลงแม่น้ำเมย และการส่งกลับผู้หนีภัย จากการสู้รบชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวในประเทศไทยเป็นต้น โดยจะมีการประชุมระหว่างไทยกับเมียนมาเกิดขึ้นในวันที่ 13 กันยายน 2559 ที่จะถึงนี้ อำเภอแม่สอดจัดการอบรมโครงการผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมวัฒนาวิลเลจรีสอร์ท นายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยมีผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ สารวัตร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบจำนวน 350 คน เข้าร่วมการอบรมโดยพร้อมเพรียง โดยการจัดโครงการดังกล่าวเป็นไปตามวัตถุประสงค์ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขของประชาชน และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งรัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายสำคัญ และจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการ โดยรัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ตามกลยุทธ์ 7 แผน 4 ปรับ 3 หลัก 6 เร่ง เพื่อลดปัญหายาเสพติดทั่วประเทศ และขจัดความเดือดร้อนของประชาชน และเป็นเกราะคุ้มภัยยาเสพติดในแต่ละระดับ โดยในแต่ละยุทธศาสตร์ จะมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายการควบคุมผู้เสพ ผู้ค้ายาเสพติด และกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้มากที่สุด สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พร้อมคณะทีมที่ปรึกษา ลงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ติดตามการดำเนินโครงการประเมินผลการดำเนินงาน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางสาวพจนี อรรถโรจน์พินโย รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พร้อมทีมที่ปรึกษา ลงพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ติดตามการดำเนินโครงการประเมินผลการดำเนินงาน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ให้การต้อนรับ พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมชี้แจงและรายงานการดำเนินการ ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามที่สสช.ซึ่งเป็นอีกหน่วยงานที่มีหน้าที่ทำแผนพัฒนา และติดตามประเมินผลการดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ตามนโยบายของรัฐบาล จึงนำทีมที่ปรึกษาลงพื้นที่ศึกษารับทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนงานและความคืบหน้า การดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จัดทำข้อมูลในภาพรวม ก่อนที่จะสรุปผลการศึกษานำไปกำหนดแนวทางการพิจารณา ตามภาระหน้าที่ที่เสนอกนพ.ต่อไป ทั้งนี้หลังจากได้รับทราบข้อมูลในที่ประชุมแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 130 และโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ที่บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยนายสนิททองมา ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงตากที่ 2 แม่สอดให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุป จากนั้นได้เดินทางตรวจเยี่ยมท่าข้ามตามแนวชายแดน เก็บข้อมูลนำไปประกอบความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจอีกด้วย โรงพยาบาลแม่สอดรณรงค์ให้ความรู้โรคซิก้า และไข้เลือดออกในชุมชนค่ะ ที่อาคารการเคหะแห่งชาติชุมชนอิสลามเทศบาลนครแม่สอด นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรม รณรงค์ และพัฒนาศักยภาพแนวร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคซิก้า และไข้เลือดออกในชุมชนอิสลาม เทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ชาวชุมชนศาสนสถานและโรงเรียน เห็นความสำคัญและมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเอง เพื่อป้องกันและควบคุมโรคซิก้า และไข้เลือดออกในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด โรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่เป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด ซึ่งมีสภาพอากาศร้อนชื้น เหมาะแก่การขยายพันธุ์ของยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก และในขณะนี้มีข่าวการระบาดของไวรัสซิก้า ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจว่า กระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการในการป้องกันอย่างเต็มที่ เนื่องจากไทยมีระบบรายงานที่เป็นปัจจุบันจากพื้นที่ และมีมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเป็นระบบ การป้องกันที่ดีที่สุด คือการกำจัดลูกน้ำและยุงลาย จึงขอให้ประชาชนถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ที่อยู่ในบ้านเรือน ที่ทำงาน ที่สาธารณะต่างๆ เช่น โรงเรียน ศาสนสถาน ตัดวงจรชีวิตของยุงลาย เพื่อให้การควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า รวมทั้งโรคไข้เลือดออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
บรรยากาศการเปิดตัวทีมสโมสรฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ดพร้อมสู้ศึกD3ในระดับภาคเหนือค่ะ
กรนะครับ ที่จะมาตอนนี้วันนี้มาสังเกตการณ์ว่าการทำทีม
ถือฤกษ์อันยิ่งใหญ่วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2559 ในเวลา 9:09 น.เปิดตัวสโมสรฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด ราชันตะวันตก ร่วมเข้าแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 3 กรุยทางขึ้นสู่ไทยลีก สโมสรฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด ราชันตะวันตกได้ถือฤกษ์อันยิ่งใหญ่วันที่ 9 เดือน 9 กันยายน 2559 เปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้บริหารสโมสรประกอบด้วย ดร.สรรพสิริ อรชัยพันลาภ ประธานสโมสร นายณัฐนัย ชินสรนันท์ กรรมการบริหารสโมสร นายอรรถกร นุ่มมีศรี ผู้จัดการทีม และหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือโค้ช นายนิกร อนุวรรณ รวมทั้งยังมีนายซอทุนอ่อง นักธุรกิจอันดับต้นๆของเมืองเมียวดี ให้การสนับสนุน ภายใต้การอำนวยการและสนับสนุนโดย ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรและนักฟุตบอล ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ด ราชันตะวันตก เตรียมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 3 หรือ D3 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเดือนตุลาคม 2559 เพื่อคัดเลือกทีมที่ดีที่สุดขึ้นเล่นในระดับฟุตบอลลีกอาชีพดิวิชั่น 2 หรือ D2 ในทัวร์นาเมนต์หรือฤดูกาลการแข่งขันหน้าต่อไป โดยกลุ่มบิ๊กบอส คณะกรรมการบริหารสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดได้วางแนวทางไว้ว่าในฤดูกาลหน้าจะต้องก้าวขึ้นสู่ D2 ให้ได้ เพื่อเป็นการกรุยทางสู่ไทยลีกต่อไปในอนาคต เพราะเราคือนครแม่สอดยูไนเต็ด ราชันตะวันตก ด้านดร.สรรพสิริ อรชัยพันลาภ ประธานสโมสร ได้กล่าวแสดงความมั่นใจว่าทีมมีความพร้อมทั้งบุคลากร นักฟุตบอล และทีมสตาฟโค้ช และเชื่อว่าสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดจะก้าวขึ้นสู่ดิวิชั่น 2 ในฤดูกาลหน้า นายณัฐนัยชินสรนันท์กรรมการบริหารสโมสรและเลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่าในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดได้สนับสนุนโดยการจัดหานักฟุตบอลไปเสริมทีมอำนวยความสะดวกเรื่องสนามที่ใช้ในการฝึกซ้อมที่พักระหว่างเก็บตัวนักฟุตบอลและอื่นๆที่ทางทีมขอมาอย่างเต็มที่และด้านนายนิกรอนุวันหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนหรือสตาฟโค้ชกล่าวว่านครแม่สอดยูไนเต็ดจะเน้นระบบทีมเวิร์กไม่มีซูเปอร์สตาร์เราฝึกซ้อมเป็นทีมนำทีมไปสู่ชัยชนะด้วยระบบทีมและมั่นใจสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับดิวิชั่น 2 ได้อย่างแน่นอน
ก็ความมั่นใจเราก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า ครึ่งหนึ่งของนคร แม่สอดยูไนเต็ดนี้เป็น นักกีฬาจากD2มาจากD2ของตากซิตี้นะครับ แล้วก็จากแพร่นะครับ รวมทั้งเราได้โค้ชนะครับ อย่างที่ได้แนะนำตัวแล้วท่านโค้ชเนี่ยมาจาก โค้ชของมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งมี ผลงานการในการทำทีมระดับ ประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ความมั่นใจเรา ฝากไว้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น โค้ชนะครับ เราก็พร้อมนะครับ นักกีฬานะครับ เราก็พร้อม แล้วเราได้รับสนับสนุนจาก นักกีฬาซึ่งมาจากทางสุโขทัยอีกหนึ่งท่านที่ยังมาไม่ถึงก็คือประตูนะครับ ซึ่งได้ความ เมตตาจากท่านพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ที่ส่งมาช่วยเรานะครับ แล้วก็มีหลายจุดนะครับ ที่ทางโค้ชได้พูดไปว่าเราขาดตำแหน่งอะไรไปมั่ง มาเสริมทีมให้เราแข็งแกร่งนะครับ ซึ่งจะพาทีมเราไปให้ถึง เป้าหมายที่เราได้มอบให้กับโค้ชเข้าไปนะครับ เราคิดว่าการทำทีมครั้งนี้เรามีความมั่นใจความตั้งใจของ แม่สอดเราทุกๆท่านนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการที่จะทำทีมในครั้งนี้นะครับ
สำหรับการทำทีมของผมนะครับนะผมเน้นทีมสปิริตนะครับก็คือ นักเตะ ทุกคนในทีมไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับเน้นทีมเวิร์กนะครับซึ่งผมมี ระบบแบบแผนวิธีการเล่นที่ เตรียมมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ซึ่ง เพิ่งผ่านมานะครับผมก็ทำลีกภูมิภาคดิวิชั่น2ของทีมมหาลัยราชพฤกษ์นะครับซึ่งเป็นทีมเล็กๆนะครับซึ่งเป็นทีมเล็กๆนะครับแล้วสามารถ สู้กับ ทีมใหญ่ๆนะครับทีมที่มีเงินหนา ได้อย่างสูสีนะครับซึ่งทีมผมก็มีอันดับ ที่ดีที่จบอันดับ3นะครับซึ่งสามารถ ไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในปีหน้านะครับสำหรับทีมราชพฤกษ์นะครับนะจบ อันดับที่3นะครับซึ่งมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกถึงแมตช์สุดท้ายนะครับ ซึ่งห่างอันดับ1แค่3แต้มนะครับห่างอันดับ2ที่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแค่แต้มเดียวนะครับซึ่งมันเป็นผลงาน ระบบการทำทีมของผมนะครับซึ่งเน้นทีมสปิริตนะครับนักกีฬา ต้องสู้นะจิตใจต้อง 100% นะครับเพื่อสโมสรนะครับเพื่อแฟนบอลนะครับหรือผู้สมัครทุกคนนะครับทุกฝ่ายนะครับมีส่วนร่วมก็เด็กก็ทำผลงานได้ดีครับซึ่งแนวทางวิธีการทำทีมของผมนะครับก็มาสอดคล้องกับนโยบายทางสโมสรนะครับคือจะเน้นเด็กพื้นที่นะครับเพราะว่าผมเป็นโค้ชที่ เน้นสร้างทีมนะครับไม่ใช่เน้น ใช้เงินซื้อความสำเร็จนะครับผมเป็นโค้ชที่ชอบนะครับสร้างเด็กนะครับถ้าเราสร้างเด็กได้แล้วประสบความสำเร็จนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น ผมก็เหมือนกันนะครับที่มา แม่สอดนะครับแม่สอดยูไนเต็ดก็ มีเป้าหมายก็อยากให้ทีมประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาแนวทาง วิธีการแบบแผนรูปแบบการสอนต่างๆของผมนะครับมาใช้กับทีมเพื่อให้ทีมของเรานะครับประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือนะครับดิวิชั่น 2 ในปีหน้านะครับผมก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับรวมทั้งท่านประธานสโมสรนะครับผู้จัดการทีมนะครับคณะผู้บริหารต่างๆนะครับที่ให้การต้อนรับผมอย่างดีนะครับผมก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับทำให้ทีมแม่สอด ทำเพื่อคนแม่สอดนะครับที่มีจิตใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับขอบคุณครับ
ครับก็ในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดครับ เดิมทีก็ทางท่านนายกเองนะครับก็เป็นคนที่รักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆปีแล้วก็มีความตั้งใจว่าจะผลักดันเยาวชน ในพื้นที่แม่สอดเองก็ดีครับในพื้นที่ภาคเมืองชายแดนฝั่งตะวันตกก็ดีหรือเยาวชนในจังหวัดตากนะครับขึ้นสู่ระดับอาชีพต่อไป ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนจากเทศบาลนครแม่สอดนะครับเราก็ คงจะหลักๆแล้วก็คงจะสนับสนุนในเรื่องของ นักเตะบางส่วนนะครับที่เรามีอยู่นะครับให้กับทางสโมสรรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ในการแข่งขันฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามนะครับ ก็หลักๆก็คิดว่าทางเทศบาลนครแม่สอดก็จะช่วย ในระดับนี้นะครับ ครับผม
ก็ส่วนผมเป็นตัวแทนของนักเตะสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ดนะครับ ก็ ฝากให้พี่น้องชาวแม่สอดครับเป็นกำลังใจให้กับ เด็กบ้านเราด้วยครับ จะทำความฝันให้เป็นความจริงพาทีมไปเล่นดิวิชั่น 2ให้ได้ครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ